โหแสงสวยมากเลย นี่เราชอบรุ่นนี้ กันลืม บอล อันนี้ลดแล้วเหลือพันสาม อืม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ตัดใหม่ซึ่งรถมันจะติดมาก
อ่า อ่าฮะ
เราจะไปไม่ทันไง คนไข้เยอะอะไรเงี้ย
มีอะไรบ้าง ADIDAS Banana Outlet มีบาจาด้วย มี Coach Converse Crocs
เนี่ยร้านเยอะอยู่นะ
Mango Kipling Jmart North Face Timberland TUMI Ungaro Vans Victorinox นี่มี Zegna ด้วยนะ Calvin Klein เยอะอยู่นี่
เนี่ยแบ่งตามอาหาร
Food food ก็มี อาหารก็เนี่ยประมาณนี้ เอ็ม ทู เอ็ม เค นี่เครื่องกีฬานี่ REEBOK PUMA
มีแบ่งตามโซนด้วยนะเนี่ย แบบสีเนี่ย Royal Village Clay River Wooden Metal Brick Porcelain Textile Goldsmith Handmade
ก็ ร้านเยอะอยู่เนาะ โอเค เอามาที่ เอส ก่อนเลย ไหนยีน นี่นี่ของผู้หญิงนี่ เราดูที่ผู้ชาย อันนี้รถ อ่ะ ดูวันไหนอยู่ ฮะ
นี่ลดเหลือตัวละเก้าร้อยกว่าบาท
จี ทู เทาซัน อ่ะ
ใช่ ใส่สบาย
เหลืออะไรนะเหลือเท่าไหร่นะ
ลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เหลือเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด
เหลือเท่าไหร่ อ๋อก็โอเคนะ นี่ครับ นี่ Lacoste มี Hugo ด้วยนะ
ค่อยออกเมืองนอกหน่อยลดดี
อันนี้ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใครไม่ค่อยลดอ่ะลดดี
เธอไปดู Ralph กันดีกว่า Ralph Lauren โอ้ตรงนี้เต็มเลยมี Hugo ด้วย เข้าดูร้านนี้กัน นี่ไงมียีนด้วย ไปดูเอ้ยนี่ไงไปดู Zegna กับ FERRAGAMO อยู่นู่นเลย
โอ้
ARMANI ผ้ามันนิ่มเลยนะ ผ้าดีสุดเลยเห็นปะ เท่าไหร่นะตอนนี้สามฮะสามพันกว่าป่ะ ไปไหนกันต่อมี TUMI
ตรงโน้นมีอีกลูปหนึ่งอะ
ไปดิ
เดินดูอีกลูปหนึ่ง
อืม เด็กๆมาเล่นน้ำ นี่ตรงนี้ก็จะมีโซนนี้ก็มีอะไรนะ ก็จะแบบ สไตล์แบบ casual casual หน่อยนะ กระเป๋า เฮ้ยมี Le Coq Sportif ด้วย ไปดูกันหายาก Quiksilver FitFlop FitFlop แพงเนี่ยใช่ไหมแต่ก่อน แชมเปี้ยน อุ้ย Supersports Factory Store อันนี้ลดแล้วเหลือพันสาม โอ้ อืม
ก็มีอยู่ร้านร้าน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ อืม ชาโคนี่ ว้าว REEBOK
สวยดีอ่ะ เป็นสีรุ้งๆ